สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมมาแล้วมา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 กินนี่ ปีกไก่ทอดพริกแกงนะคะ แล้วก็มีส้มตำนะคะผักกระเดากะหล่ำนะจ๊ะแรดิเชียนไม่เน้นผักนะคะวันนี้เนาะเน้นตำบักหุ่งกับปีกไก่ทอดพริกแกงนะคะไปค่ะไปกินข้าวกับติ๊กเลยจ้าสวัสดีค่ะแซ่บแบบมัมมาแล้วนี่นี่เมื่อนี้เห็นหยังงูบอไก่ทอดน้ำไม่ใช่ไก่ทอดน้ำปลาปีกไก่ทอดพริกแกงนะจ๊ะแล้วก็ส้มตำเด้อมีข้าวเหนียวนะคะมาค่ะมากินน้ำกันเลยเบาๆไล่หิวหิวหิวนะคะคำแรกแหกมานฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะเนาะนี่ค่ะปีกไก่ทอดพริกแกงนะจ๊ะเนี่ยอืมอืมอร่อยมากอือหืออืมนี่ค่ะสีสันน่ากินไหมอยากรู้แล้วสิว่าทำยังไงหืมมีสูตรให้นะคะไปชมเลยค่ะว่าติ๊กทำแบบไหนนะ
สวัสดีค่ะ
แซ่บแบบมัมมาแล้วมามาดูวิธีทอดนะคะไก่ปีกไก่ทอดพริกแกงนะคะส่วนผสมก็จะมีง่ายๆเลยสำหรับสูตรติ๊กนะก็ปีกไก่ติ๊กจะหั่นเป็นสองชิ้นนี้นะคะปีกไก่อย่างเงี้ยเนาะปีกไก่เนาะก็จะหั่นแยกปีกอย่างนี้แล้วก็แยกตัวตัวตัวต้นต้นปีกเขาอย่างนี้นะคะแยกออกจากกันเนาะคืออันนี้ของลูกสาวนะคะอันนี้ของติ๊กเนาะติ๊กจะกินปีกลูกจะกินแบบนี้มาดูสูตรของติ๊กนะคะปีกไก่ทอดพริกแกงนะคะเนี่ยค่ะมีพริกแกงนะคะพริกแกงแดงพริกแกงอะไรก็ได้ค่ะเนาะพริกแกงมัสมั่นก็ได้แต่ให้มันเป็นสีแดงอะเนาะติ๊กใช้พริกแกงแดงแล้วก็ในนี้มีกระเทียมนะคะรากผักชีแล้วก็พริกไทยที่ติ๊กตำแล้วเนาะตอนนี้ก็คือแป้งข้าวเจ้านะคะติ๊กจะใช้ครึ่งแก้วอย่างนี้น้ำก็ต้องครึ่งแก้วอย่างนี้ติ๊กจะผสมก่อนนะคะเนาะแป้งข้าวเจ้าที่นี่นะคะจะเป็นแบบนี้ที่บ้านเราก็หาใช้ได้เลยนะคะเนาะติ๊กจะไม่ใช้แป้งทอดกรอบนะคะมันก็จะมีซอสหอยซอสฝาเขียวปกติเลยมาค่ะติ๊กก็จะเทส่วนผสมด้วยการแป้งนะคะเอาแป้งลงก่อนนะติ๊กใช้แป้งครึ่งแก้วติ๊กก็จะเอาน้ำครึ่งแก้วก่อนนะคะเวลาที่คุณลงนะคุณจะต้องแบบว่าค่อยๆลงนะคะน้ำก็น้ำเย็นปกติจากก๊อกเราเลยนะคะเนาะ อันหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำปกติดูนะคะ ติ๊กก็จะใส่แล้วเนาะ ติ๊กจะใส่น้ำลงไป ค่อยๆใส่นะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะ ค่อยๆใส่ก่อน ค่อยๆคนนะคะ ให้เนื้อแป้งข้าวเจ้าเนี่ยมันเหมือนนมข้นน่ะ feel นมข้นน่ะนะ คุณ feel เหนียวเหนียวนมข้นเนาะ อ่า ติ๊กจะคนแล้วนะคะ ติ๊กจะค่อยๆใส่เท่านี้ไปก่อนนะคะ เห็นไหม เนี่ย อืม แล้วติ๊กก็จะทยอยใส่นิดนึงนิดนึงไปเรื่อยๆนะคะ จะไม่ใส่เยอะนะ ค่อยๆใส่ก่อนนะคะ อืม อือหือ อืม อันนี้มันเสียงดังเนาะ เอาใหม่ เอาตัวนี้ดีกว่า เสียงไม่ดัง นี่นะคะ อ่า ติ๊กก็จะค่อยๆใส่นะ ให้ อันนี้ก็คือยังไม่ได้ที่นะ เหนียวไป ติ๊กจะเอาให้ไม่เหนียวนะคะ เอานี่อีกในสนามอีกนิดนึงพอนะคะ เนาะ โอเคนะคะ อ่ะ อันนี้ได้ที่แล้ว เห็นไหมคะ เอาคนให้แป้งละลายในน้ำ น้ำเย็นธรรมดานะคะ เนี่ยค่ะ มันจะได้ feel นี้นะ feel นี้นะ ติ๊กไม่เอาเหนียวไปนะ เอาพอเคลือบๆไก่นะ คุณเนาะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เสร็จแล้วติ๊กจะใส่นี่นะคะ เนี่ย กระเทียมรากผักชีพริกไทยลงไปนะคะ ใส่ลงไปแล้วคนเลยค่ะ คนส่วนผสมเลยนะคะ เราจะเอาไก่ลงทีหลังนะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วติ๊กจะใส่พริกแกงลงไปค่ะ เห็นไหม อือฮึ พริกแกงนะคะ ติ๊กก็จะตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะเนาะ นี่นะคะ ให้ดูเนาะ ตีส่วนผสมให้เข้ากัน นี่ค่ะ มันก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้นะคะ คืออยากกินแบบปีกไก่ทอดพริกแกงกับข้าวเหนียวกับส้มตำอะค่ะ เนาะ มาค่ะ พอพริกแกงละลายได้ที่แล้วเราก็ใส่ซอสนะคะ ซอสฝาเขียว ซอสหอยลงไปนิดนึง น้ำตาลนะคะ นิดนึงเนาะ โอเคค่ะ ได้ที่แล้ว ติ๊กจะใส่ซอสฝาเขียวลงไปนิดนึงนะคะ อือหือ ซอสหอยลงไปนิดนึง ให้เขามีรสชาติที่กลมกล่อมนะคะ เนี่ยค่ะ ได้ละนะคะ เห็นไหม แล้วก็ติ๊กจะใส่น้ำตาลนะคะ คนชอบหวานก็ใส่หวานนะคะ คนชอบไม่หวานก็ไม่ต้องใส่หวานนะจ๊ะ อือหือ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนไปแล้วก็จะเอาไก่ลงนะคะ เนาะ ติ๊กจะไม่ใส่อ่าซอสเยอะนะคะ เพราะพริกแกงเขาก็มีความเค็มอยู่แล้วเนาะ แล้วเราก็จะกินกับส้มตำ แล้วตอนนั้นเอาปีกไก่ที่เราหั่นเป็นสองชิ้นไว้เลยค่ะ เอาลงเลยนะคะ คนค่ะ คนเลยนะคะ เดี๋ยวติ๊กก็จะทอดเนาะ เรามาดูการทอดกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นะ คนให้เข้าที่แล้วเราก็ไปทอดกันเลยค่ะ เนาะ เห็นไหม เข้าที่แล้ว มาดูว่ามันจะน่ากินขนาดไหนนะ ดูค่ะ เห็นไหม หอมหอมค่ะคุณ ไปค่ะ เราไปทอดกันเลย ไปค่ะ ไปทอดกันเลยจ้ะ มาค่ะ ติ๊กใช้น้ำมันเดิมที่ทอดอ่าไก่ให้ลูกนะคะ อันนี้ของลูกนะ เนาะ ติ๊กทอดของของเพิ่นก่อนเนาะ น้ำมันเก่านะคะ ไปค่ะ เอาลงได้เลยนะคะ นะ ปีกไก่นะคะ อือฮึ ก่อนสิทอดของเจ้าของกับทอดของลูกก่อนค่ะ เพราะว่า ย่านมันเผ็ดนะนะคะเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่ ทอดปีกไก่นะคะ ปีกไก่ทอด พริกแกงนะจ๊ะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ แซ่บนะ ขอบอกไว้ก่อนว่ามันแซ่บนะคะ เดี๋ยวก็จะเร่งไฟนิดนึงนะคะ เนาะ นึ่งข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือแต่ทอดปีกไก่ แล้วก็ตำส้มตำเด้อจ้ะเด้อค่ะ เนาะ อันนี้ก็ของลูกสาวนะคะ ของลูกสาวเนาะ ติ๊กขออนุญาต ใส่จานไว้ให้ลูกก่อน จักหน่อยเพิ่นก็เลิกเรียนแล้วค่ะ เพิ่นก็จะมากินเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ของลูกสาว เห็นไหมคะ นะ ของลูกสาวค่ะ เนาะ ติ๊กก็จะเอาไว้ให้เขานะคะ เขาก็จะได้กลับมากินนะคะ ข้าวเหนียว เนี่ยค่ะ แล้วก็ใช้ไฟก็ปานกลางนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะ เนาะ พลิกได้เลยค่ะ พลิกได้เลย เห็นไหมคะ อือฮึ น่าทานไหมเอ่ย นี่แหละค่ะ ปีกไก่ทอดพริกแกงของติ๊กนะคะ สูตรนี้ง่ายๆค่ะ อร่อยด้วยลองไปทำดูนะคะ จะกินกับข้าวเหนียวหรือว่าจะมีส้มตำ ด้วยก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย แต่ติ๊กน่ะจะกินกับส้มตำข้าวเหนียวนะคะ คิดอยากกินเนาะ กินกับเฮ็ดกินหลายๆโหลดค่ะ เฮ็ดกินเองบ่ต้องไปหวงเครื่องนะคะ เนี่ยค่ะ เนาะ น้ำมันติ๊กก็ไม่ได้ใช้เยอะนะคะ เพราะว่าอ่า มันไม่จำเป็นเนาะ มันเราไม่ได้ทอดในตลาด เราทอดของเราเองนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่เขาได้ที่แล้วนะคะเนาะ นี่ค่ะ เห็นไหม สีสันเขาเป็นยังไงบ้างคะ สวยงามมาก นี่คุณ เห็นไหม สวยงามแล้วก็น่ากินสุดๆเลยนะคะเนาะ นี่ค่ะ เนาะสักหน่อยเราก็จะเอาขึ้นแล้วนะคะเนาะแล้วเราไปเจอกันตอนทานส้มตำกับไก่ ทอด พริกแกงเลยนะคะทุกท่าน เรียบร้อยแล้วจ้าปีกไก่ทอดพริกแกงของติ๊กนะคะ มาค่ะทุกท่านติ๊กจะตำส้มตำแล้วเรามากินกันเลยนะคะกับ ปีกไก่ทอดพริกแกงแล้วก็ข้าวเหนียวส้มตำจ้า รู้วิธีทำกันแล้วใช่ไหมคะลองไปทำดูนะคะว่า จะ ถูกใจคุณหรือเปล่านะคะปรุงรสตามใจเราเลยค่ะแต่ว่าหลักๆคือต้องมีพริกแกงลงไปนะคะเนาะสีสันเขาก็จะสวยงามแล้วก็กลิ่นเขาจะหอมหอมพริกแกงนะคะนะมาค่ะ อือหือ เบิ่งอืม อืม เข้ากันเข้ากันก็ตำบักหุ่งค่ะมาเลยค่ะฟังไทยฟังลาวฟังยุโรป ฝั่งสหรัฐ มากินน้ำกันค่ะ อืม จืดใจหลาย อืม จำนำตำบักหุ่งค่ะอืม อืม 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 ข้าวเหนียวห่อนๆค่ะ ข้าวเหนียวหมู่บ้านเนี่ยอุ่นเอา ค่ะ อืม อืม ฟิน ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ผักกระเดาค่ะ
หวัดดี
อืม
มาหาหน่อย
ลูกสาวมาแล้วค่ะ วันนี้วันเกิดเพิ่นนะคะ อือหือ ฝากอวยพรด้วยนะคะวันนี้วันเกิดลูกสาวค่ะน้องเคที่สิบเอ็ดขวบนะคะ เพิ่นเพิ่งเลิกเรียนค่ะ ลูก <laughs> หอบของขวัญไปให้ขนมไปแจกเมื่อวันเกิด อือฮึ อยู่โรงเรียน
เปลี่ยนชุดก่อน
อือฮึ อืม แซ่บค่ะ อืม อืม อาหารไทยกินที่ไหนก็อร่อยเด้อ อือฮึ อันนี้เรื่องจริง เมียฝรั่งหลายคนอวดกระเป๋าอวดแบรนด์เนมอวดเสื้ออวดผ้าเนาะทางนี้บ่เด้อค่ะ อวดอาหารไทยค่ะ มันเป็นความสุขค่ะ อือฮึ <laughs> ไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะ อยู่เยอรมันเบอร์ลินแต่ได้กินอาหารไทยทุกวันค่ะ อะไรจะสวรรค์ขนาดนี้ล่ะคุณ ใช่ไหม อือหือ อืม อืมครับ อืม อืม มีความเผ็ดนิดๆนะคะ เนาะ อืม เข้ากันเข้ากันนะคะ กับส้มตำ อือหือ อืม โอเคนะคะ คลิปนี้จะฝากไว้แค่นี้เนาะ มันจะยาวไป พอพาทำแล้วก็พากินนะคะเนาะ ลองไปทำดูนะคะ ไก่สูตรติ๊กนะว่าจะอร่อยไหม คุณชอบรสชาติยังไงคุณก็เติมลงไปนะคะ แต่ที่แน่ๆต้องมีพริกแกงนะ อือฮึ โอเคค่ะ ไว้มาเจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะ เนาะ กดกระดิ่งกิ้งๆไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปนี้ สวัสดีจ้า ขอตัวทานต่อก่อนนะคะ บ๊ายบาย